ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้รีวิวโน้ตบุ๊กสายทำงานกันไปแล้วครับ มาในคลิปนี้ครับเอาใจสาย gaming กันบ้างครับสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กสเปคดีๆ แรงๆนะครับสามารถนำไปเล่นเกมได้ในทุกที่ครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราก็ list รวมมาแล้วแหละสำหรับสุดยอด gaming โน้ตบุ๊กนะครับที่สุดของปีเลย จะมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันครับ เริ่มกันที่โน้ตบุ๊กแบรนด์ฮิตและซีรีส์ฮิตอย่าง Lenovo IdeaPad โดยเจ้า IdeaPad นะครับ นอกจากจะมีซีรีส์สำหรับทำงานแล้วก็ยังมีซีรีส์ gaming อีกด้วย รุ่นที่เราหยิบมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นรุ่น IdeaPad Gaming 3 โน้ตบุ๊กหน้าตาเรียบๆ ที่น่าจะถูกใจคนไม่ชอบโน้ตบุ๊กดีไซน์จัดจ้าน มากับหน้าจอ 15.6 นิ้ว Panel IPS พร้อม refresh rate ลื่นๆ 120 Hz ที่จะได้ CPU AMD Ryzen 5 7535HS การ์ดจอนะครับสเปคก็แจ่มได้ NVIDIA GeForce RTX 2050 และ RAM ครับอยู่ที่ 8 GB DDR5 เล่นเกมส่วนใหญ่เนี่ยได้สบาย ๆ อยู่แล้วครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบระบายความร้อนแบบ Quad Vent ที่จะระบายอากาศได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 20%ครับ จริง ๆ สเปคที่ให้มานะครับ ถ้าเพิ่มแรมได้อีกสักสล็อตนะครับ ตัวนี้น่าจะแรงขึ้นเอามาก ๆ เลยล่ะ แต่พวกเรานะครับมองว่าถ้าไม่ได้อัปเกรดเพิ่ม ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะ กับราคาอยู่ที่ 22,990 บาทครับ เลือกจบที่งบนี้ครับ หรือจะใส่แรมเพิ่มอีกหน่อยครับ ก็ได้ความอุ่นใจแน่นอน ขยับมาที่งบ 30,000 กันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้โน้ตบุ๊กจาก Lenovo อีกเช่นกัน กับรุ่น Lenovo LOQ 15A PH8 จุดที่ต่างของตัวนี้นะครับ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆนะ ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์ภายนอกครับ ที่ดูไม่ได้ gaming จ๋ามากเกินไป พกพาไปทำงานได้แบบไม่ต้องเขินครับ ภายนอกนะครับก็จะมากับจอขนาด 15.6 นิ้ว Panel IPS Refresh Rate ก็ลื่นๆครับ 144 Hz ระดับเดียวกับมอนิเตอร์ gaming ทั่วไปเลย ซึ่งสเปคภายในนะครับก็ให้มาแบบดุดัน ผิดกับภาพลักษณ์แบบสุดๆครับ โดยจะใช้ CPU จากฝั่งค่ายแดงนะครับ AMD รหัส Ryzen 5 7640HS บวกกับการ์ดจอตัวแรงของค่ายเขียวนะครับ NVIDIA GeForce RTX 3050 แรมอยู่ที่8 GB ครับแบบ DDR5 แน่นอนว่าเครื่องแรงนะครับก็ต้องมาคู่กับความร้อนใช่ไหม ตัวนี้นะครับเขาจะใส่พัดลมคู่ความเร็วสูงครับทำให้ช่องระบายอากาศเนี่ยใหญ่ขึ้นด้วย เรื่องความร้อนครับเลยไม่เป็นปัญหาแน่นอน กับราคาอยู่ที่ 29,990 บาท งบนี้ไม่เกิน 30,000 เล่นเกมจี๊ดๆได้เลยครับ ถัดมาตัวที่ 3 ครับ ยังเติมงบได้อีกไปถึงช่วง 50,000 บาท พวกเราก็จะขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ กับ Acer Nitro 16 ซีรีส์โน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวฮิตนะครับจากทาง Acer ที่เติมสเปคมาแบบก้าวกระโดดครับ จากรุ่นก่อนหน้าที่เราแนะนำมาเยอะเลย ทั้งหน้าจอนะครับที่ใหญ่ขึ้นเป็น 16 นิ้ว ได้ความคมชัดแบบ WUXGA ที่จะมีความใหญ่กว่า Full HD เล็กน้อยครับ พร้อม refresh rate ลื่นๆครับ 165 Hz มาคู่กับ CPU AMD Ryzen 7 7840HS และ GPU ตัวแรงรุ่นล่าสุดครับ อย่าง NVIDIA GeForce RTX 4060 และ RAM ครับที่จัดมาให้เหลือๆเลยอยู่ที่ 16 GB แบบ DDR5 ให้ feeling ความเป็น gaming แบบสุดๆครับ กับไฟ RGB 4 โซนด้วยกัน ตัวนี้รับรองนะครับว่าจะเล่นเกมไหนก็เฉียบคม ลื่นไหล ไม่สะดุดอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับพวกเรามองว่าดีไซน์เนี่ยจะมีความ gaming จัดจ้านใช้ได้เลย กับน้ำหนักตัวนะครับที่อาจจะเยอะสักนิดนึงครับ 2.7 กิโล แต่ถ้าใจเรานะครับเป็น gaming รักจริงครับ ก็จัดได้เลยอยู่ที่ 47,990 บาท ใช้ได้ยาวๆแน่นอนครับ และใครนะครับที่จะออกโน้ตบุ๊กทั้งทีครับ แบบ budget ไม่จำกัดก็จัดไปเลยครับ กับตัวนี้ Asus ROG Strix G18 ครับ ซึ่งพอพูดชื่อ ROG ขึ้นมานะครับ ก็รู้เลยว่าเป็นซีรีส์ gaming ตัวจริงจากทาง ASUS ครับ ที่แรงแบบต้องตะโกนจริงๆ เพราะว่าราคาเนี่ยของจริงแล้ว สเปคของเขาของแท้กว่า กับหน้าจอนะครับ 18 นิ้วที่มีชื่อเฉพาะเลยครับว่าเป็น Nebula Display ครับ ได้ Panel IPS ความละเอียดแบบ 2K QHD หน้าจอนะครับ ขอบเขตสีเนี่ย DCI P3 100%เลย และ Refresh Rate นะครับเขาก็มาให้แบบจี๊ดสะใจครับ 240 Hz ซึ่งเขาก็การันตีนะครับว่างานทำได้เล่นเกมเนี่ยก็ดีแน่นอน บวกกับ CPU ตัวสุดนะครับจากทาง Intel Core i9 Gen 13 และการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 ครับ แรมที่ได้นะครับก็สูงสุดแบบไม่ต้องอัปเกรดแล้วครับ อยู่ที่ 32 GB DDR5 ก็พกพาไปได้ตัวเดียวทุกที่จบเลยครับ แบบไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้ว ราคาอยู่ที่ 84,990 บาทครับ
เต็งจอซื้อไหนอะ
mercular
คีย์บอร์ดอะเมาส์อะ
mercular
gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
Don't you feel the times are coming? 'Cause I feel it so strong. I've been on hold.
สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นแต่ละราคาเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง เราก็ได้ทำตารางเปรียบเทียบมาแล้วนะครับ ไปดูกันได้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊คเกมมิ่งที่พวกเราแนะนำนะครับ รับรองถ้าเกิดว่าซื้อตามเนี่ยคุ้มค่าใช้งานได้นานแล้วก็แรงอย่างแน่นอนครับ โดยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจโน้ตบุ๊กรุ่นไหนนะเราก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่อง description ด้านล่าง เลื่อนลงไปดูได้ครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา Gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular สำหรับวันนี้สวัสดีครับ